สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับสบายๆนะทำจิตใจสบายๆนะครับชวนเรื่องของการปฏิบัติธรรมสักนิดนึงเพื่อจะได้เกิดมุมมองนะครับในการมองโลกนะครับอย่างสดใสนะครับมองโลกอย่างเข้าใจนะครับ หลายครั้งนะท่านทราบไหมเวลาผมว่างๆเนี่ยนะครับนะผมชอบเดินจงกรมนะการเดินจงกรมก็คือการเดินกลับไปกลับมานะ ในพื้นที่ความยาวบ้านนะสักประมาณ 5-6 เมตรนะกว้างประมาณสัก เมตรครึ่งถึง2เมตรเนี่ยนะครับนะเรามีที่เราก็เดินไปเดินมา บางท่านเอ๊ะทำไมเดินไปเดินมานะมันสนุกตรงไหนนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจิตใจสงบสบายนะการเดินจงกรมเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายนะมันมีประโยชน์ยังไงล่ะครับนะวันนี้จะมาแชร์กันนะมันเป็นประสบการณ์จริงนะที่ผมคิดว่ามีประโยชน์นะควรมาแบ่งปัน เพราะว่าเวลาเราเดินจงกรมเนี่ยนะ เรามีสติอยู่ที่เท้านะครับก็จะเกิดสมาธินะในการเดินนะ หนึ่งก็คือมันเป็นการออกกำลังกายอ่ะนะพูดอย่างง่ายๆเลยสมมติว่าเราตื่นมาเช้าๆนะประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยนะเราจะไปเปิดประตูไปวิ่งจ็อกกิ้งที่ไหนใช่ไหมมันทำไม่ได้เราก็เดินจงกรมอยู่ในบ้านนะบางคนถามทำไมอาจารย์ตื่นเช้าจัง คือผมเป็นคนนอนเช้านะบางทีประมาณสักไม่เกิน4 ทุ่มเนี่ยหลับไปแล้วนะประมาณตีสี่ตีห้าบางทีก็ตื่นละ ตื่นมาบางทีก็จะชอบเดินจงกรมนะเงียบๆนี่แหละนะ เดินที่บ้านนะครับก็เดินไปเดินเดินเดินจงกรมเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะในคิดดูสิมืดๆนะตีสี่ตีห้าด้วยนะครับนะวันไหนฝนฟ้าตกอีกใช่ไหม ก็เดินไปเดินมาหนึ่งคือการออกกำลังกายครับนะออกกำลังกายมันทำให้เรารู้สึกว่ากระฉับกระเฉงอ่ะเดินใช่ไหมยืดเส้นยืดสายใครลองนั่งนานๆนี่เมื่อยนะนั่งนานๆเมื่อยเมื่อยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเจ็บนู่นปวดนี่นะเป็นธรรมชาตินะของการนั่งนานๆเราเดินจงกรมเนี่ยมันทำให้ได้ยืดเส้นยืดสายนะกระดูกแข็งแรงนะครับเส้นเอ็นอะไรพวกนี้นะได้ขยับเขยื้อน โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะประมาณอายุอย่างรุ่นผม50ขึ้นไป60เนี่ย70เนี่ยผมมองว่าเดินน่ะดี นะใครไม่เดินนะชอบนั่งมากๆผมว่า เดี๋ยวมันจะปวดเมื่อยง่ายนะครับนะก็เดินนะเดินจงกรมเดินไปเดินมาหนึ่งก็คือประโยชน์ละจากการออกกำลังกาย สองก็คือขณะที่เดินเนี่ยมันสงบนะท่านมีสติเนี่ยจิตจะสงบ ถ้าท่านไม่คิดอะไรเลยเนี่ยเวลาท่านเดินเนี่ยท่านรู้สึกว่ามันเบาสบายนะโดยเฉพาะทุกครั้งที่สติมันเกิดแล้วก็ปัญญาทำงาน ให้เห็นความจริงว่ามันมีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะการแตะสัมผัสนะการรู้ที่เท้าอะไรก็แล้วแต่นะมันเห็นการเกิดขึ้นแล้วดับไป แล้วจิตเราจะรู้สึกปล่อยวางจิตเราเป็นลักษณะปล่อยวางชั่วขณะ มันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเบากายเบาใจนะครับมีลักษณะที่ว่า เรื่องทุกอย่างในโลกนะครับนะมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเรียกว่าเป็นสัจธรรม นะมันก็สามารถเห็นได้ในขณะปัจจุบันนะที่เราเดินจงกรมเนี่ย เราเดินไปขาขวาขาซ้ายใช่ไหมเดิน สลับไปสลับมานะยกเว้นแต่ผู้ฟุ้งซ่านนะถ้าใครเดินจงกรมไม่เป็นบางคนเดินฟุ้งซ่าน เดินไปเดินมานี่ไม่สงบหรอก มันต้องมีสติอยู่ที่เท้านะหรือบางคนต้องใช้คำบริกรรมนะเราก็เดินไปพอเราเดินไปเราก็รู้สึกว่า นะหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะครับมันรู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นถ้าเราง่วงนอนหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะทุเลามันจะหายนะจิตจะกลับมาสดชื่นนะครับถ้าเราเดินไปเดินมาเรื่อยๆนะครับนะมันจะรู้สึกว่า สติจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นนะปัญญาก็ทำงานนะครับก็จะเห็นว่า อะไรเกิดขึ้นก็ดับไปอ่ะพูดง่ายๆทำให้จิตเราปล่อยวางได้ง่ายนะเมื่อจิตเราปล่อยวางได้ง่ายมันก็จะมีความ เขาเรียกอะไรนะไม่ฟุ้งซ่านใช่ไหมมันก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆมันก็จะมีลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นสมาธินะ ก็มีความรู้สึกว่าเดินไปเดินมานะบางทีเดินได้เป็น ครึ่งชั่วโมงอ่ะเป็นชั่วโมงนึงอ่ะนะเดินไปเดินมาบางคนบอกเดินอะไรใช่ไหม เดินอย่างนี้แล้วได้อะไรใช่ไหมนะเขาไม่รู้ไงว่าประโยชน์ของการเดินจงกรมมีมากมาย คราวนี้ผมไม่ได้พูดถึงทฤษฎีนะถ้าทฤษฎีลองไปหานะไป search ดูนะในคำสอนครูบาอาจารย์นะหรือว่าใน Google เนี่ยก็ไป search ดูนะว่าประโยชน์ของการเดินจงกรมเป็นยังไง แต่ตัวเองที่ประสบมาคือเดินแล้วมันที่บอกหนึ่งก็ร่างกายมันจะรู้สึกว่ามีเรี่ยวมีแรงมีกำลัง อย่างที่สองก็คือจิตใจมัน มีเกิดสตินะเกิดสติอยู่ในขณะปัจจุบันปัญญานะก็สามารถเห็นว่าทุกสิ่งเกิดทุกสิ่งก็ดับนะพอมันเกิดแล้วก็ดับมันก็ไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นไงเพราะมันเห็นว่า อะไรในโลกใบนี้มันเกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นนะจิตเราก็จะปล่อยวางมากขึ้นเมื่อจิตเราเบาสบายมันก็เป็นสมาธิก็เหมือนคนเราเสพสมาธิก็เดินเพลินอยู่อย่างนั้นแหละนะบางทีเดินกันอยู่30นาที บางทีขณะที่เดินเพลินๆเนี่ยมันก็จะมีปัญญาผุดขึ้นมาอีกคำว่าปัญญามันอาจจะเป็นปัญญาทางโลกก็ได้เพราะว่าเรายังเกี่ยวข้องกับโลกอยู่ใช่ไหมเพราะเราเป็นฆราวาสเป็นชาวบ้านใช่ไหมเราไม่ใช่นักบวช ถ้านักบวชเนี่ยนะบางทีมีความคิดผุดขึ้นมาไปยุ่งกับโลกเนี่ยก็แปลว่าอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีละเพราะว่าถ้าเกิดนักบวชไปยุ่งกับโลกมากเกินไป นะบางที เขาเรียกว่ามันไม่ใช่วิสัยอ่ะนะไม่ใช่คือนักบวชอ่ะเป็นไม่ใช่วิสัยของฆราวาสไงนะบางทีไปยุ่งกับทางโลกเยอะ บางทีก็เกิดเรื่องไม่งามอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นฆราวาสชาวบ้านเนี่ยบางทีเราเดินจิตเราเป็นสมาธิแล้วบางทีมันก็จะเกิดความคิดหรือเราเรียกว่าปัญญาก็ได้นะก็ผุดขึ้นมาว่าเราน่าจะทำอย่างนั้นสิเขาแล้วเกิดความคิดสร้างสรรค์นะบางทีเราก็เกิดไอเดียใหม่ๆเกิดความคิดสร้างสรรค์นะเห็นหนทางที่จะปรับปรุงพัฒนางานของเราเห็นหนทางที่จะ ทำการอะไรอ่ะนะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะ สร้างประโยชน์ใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับนะจิตเกิดเป็นเมตตาอย่างเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่าอ่ะสมมติผมทำช่อง YouTube เงี้ยก็จะเกิดหัวข้อที่คิดว่าอะไรควรจะแบ่งปันให้ FC ให้เพื่อนให้กัลยาณมิตรในช่องนะที่เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นสาระ อย่างเช่นผมพูดเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะเรื่องของการลงทุนอย่างเงี้ยนะครับผมก็มองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับพูดไปจริงๆมันไม่มีโทษกับใครเว้นแต่ว่าคนอื่นจะเพ่งโทษเราซึ่งเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะพูดร้ายหรือว่าพูด สิ่งที่ไม่เป็นจริงนะฮะสิ่งที่เราคาดการณ์ในอนาคตก็เป็นสิ่งที่เรามองเห็นมาจากเหตุปัจจัยในอดีตนับจนถึงปัจจุบันใช่ไหมแต่อนาคตก็เป็นการคาดการณ์แต่ไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้น 100% หรอกแต่ว่ามันมีโอกาสมีแนวโน้มบางทีมีโอกาสแนวโน้มแค่ 20% 30% ก็พูดเอาไว้นะเพื่อความไม่ประมาทถ้ามากกว่า 50 60 70% บางทีก็พูดไว้อีกนะครับว่าเนี่ยผมมองเห็นมากกว่า 50% นะมองเห็น 80% นะมองเห็นถึง 95% แล้วนะ ก็จะพูดเอาไว้แต่ว่าอย่างที่บอกเรื่องอนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นก็แปลว่า เราฟังเป็นแนวทางเฉยๆนะแต่เพื่อความไม่ประมาทอะไรที่พอเตรียมตัวได้แล้วควรเตรียมตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมตัวพอมันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะนะเราเตรียมตัวไม่ทัน ประสิทธิผลประสิทธิภาพในการรับมือสถานการณ์เนี่ยมันไม่ดีอ่ะนะมันก็ทำให้เราล่าช้าออกไปนั่นเอง อันนี้คือประโยชน์ของการเดินจงกรม นอกจากสุขภาพร่างกายนะจิตปล่อยวางนะจิตปล่อยวางก็ เราก็จะมองเห็นว่าบางทีปัญญามันก็ทำงานก็บอกทางออกกับเรานะว่าทางออกเราควรทำอะไรทำอะไรใช่ไหมอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่เป็นบุญกุศลนะที่เราทำให้คนอื่น เราก็จะมองเห็นเจตนาของตัวเราเองจิตใจของตัวเราเองว่าเราทำไปเนี่ยมันเป็นบุญหรือบาปนะเราทำไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เขาเรียกว่าเวลาคนเราทำความดีเนี่ยนะต้องไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นนะเราก็ เขาเรียกว่าไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายคนอื่นน่ะเขาเรียกว่าเวลาเราจะทำความดีเราต้องพิจารณาให้เห็นก่อนว่าหนึ่งก็คือทำความดีที่มโนก่อนมโนกรรม นะครับแล้ววจีกรรมแล้วก็กายกรรมใช่ไหมพอเรามั่นคงอย่างเงี้ยเพราะเราเห็นจิตเราเพราะจิตเรามีสติมีสมาธิปัญญามันเกิดใช่ไหมเมื่อเราทำอะไรเราก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเราก็ลงมือทำนะมันไม่มีสิ่งอะไรร้ายใช่ไหมสมมติใครมาโจมตีอะไรเรารู้นี่นะเพราะว่าเราดูจิตของตัวเราเองตลอดนะครับหมายมันนี่คือประโยชน์ของการเดินจงกรม ซึ่งผมก็มองว่าสำหรับท่านนะบางคนที่ชอบนั่งสมาธิแต่เดินจงกรมไม่เป็นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งสองอย่างนะแต่ว่าคนละแบบสมาธิแบบนั่งเนี่ยเราจะนิ่งบางทีมันจะเข้าสมาธิในระดับลึก นะบางทีนั่งนิ่งจนเรียกว่าเหมือนตัวจะหายไปอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเดินจงกรมเนี่ยเราจะได้เขาเรียกว่าได้สติกับความเพียรนะครับแล้วก็บางทีก็จะได้ เขาเรียกว่า มีความ สมดุลมากขึ้นนะมันเลยต้องมีทั้งนั่งสมาธิมีทั้งเดินจงกรมนะแล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะยืดเส้นยืดสายบางทีนั่งสมาธิมากเนี่ยมันนิ่งเกินไป <laughs> นิ่งเกินไปนี่เดี๋ยวปวดเมื่อย ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินจงกรมเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกาย นะครับเราก็จะมีความคิดดีๆเนี่ยใครที่มีปัญหาบางทีปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องของธุรกิจปัญหาเรื่องการงานปัญหาการเงินเนี่ยตื่นเช้าๆมาเดินจงกรมนะครับเดินไปเดินมาเมื่อจิตมีสติมีสมาธิปัญญาก็ทำงาน ก็จะเห็นทางออกก็จะเห็นวิธีการปรับปรุงพัฒนาการสร้างสรรค์ต่างๆและทำสาระประโยชน์ต่อไปนะครับจิตจะได้ไม่ห่อเหี่ยวไม่ท้อแท้และจึงเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อทุกท่านได้สติปัญญาสิ่งเหล่านี้ควรแบ่งปันเพราะเป็นสิ่งที่ดี โอเคนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 1.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคนติดตามและส่วนช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ